ตำนานเล่าว่าณยอดเขาเซียนอันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด สุดขอบโลกมีสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลสถิตอยู่ พละกำลังและขอบเขตของมันไม่อาจหยั่งถึง ใต้หล้าไร้ผู้ใดเทียบเทียม เป็นเวลาหลายหมื่นปี พวกเขาเร่ร่อนไปทั่ว ปล่อยตัวตามอำเภอใจ กระทำการชั่วร้ายนับไม่ถ้วน เมื่อได้ยินชื่อของพวกเขา บางคนก็ถึงกับตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว อยากจะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าให้มากที่สุด ด้วยความหวาดผวาอย่างที่สุด บางคนใช้ชื่อของพวกเขาทำให้เด็กที่กำลังร้องไห้ตอนกลางคืนเงียบลง พวกเขาได้รับสิทธิ์นับไม่ถ้วน และมียอดฝีมือระดับสูงของโลกล้วนมาจากใต้การอบรมสั่งสอนของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นจอมมารผู้ท้าทายสวรรค์บนวิถีมาร จักรพรรดิปีศาจทิศบูรพา จักรพรรดิเทวะทิศประจิม เจ้าแห่งสังสารวัฏ แม้กระทั่งเจ้าแห่งพันธมิตรสวรรค์ พวกเขาทั้งหมดล้วนเคยเป็นศิษย์ของคนเหล่านั้น และบุคคลที่น่าอัศจรรย์เช่นนี้ ใช่แล้ว มันคือข้าเอง ผู้ก่อตั้งพันธมิตรสวรรค์ ผู้นำที่ได้รับการยกย่องแห่งพันธมิตรมาร อาจารย์ของจักรพรรดิปีศาจเทพนอกเวลา จักรพรรดิเฟิงตู่ เจ้าแห่งความโกลาหลสูงสุด เต้าหมิงจือ มาเลย แม้ว่าเจ้าจะอยากฆ่าข้า แต่ก็อย่าใช้ท่าใหญ่ไม่ระวังหน้าระวังหลังแบบนั้น คือไปทำลายดอกไม้กับหญ้าบริสุทธิ์คงจะไม่ดีแน่ ข้าพูดถูกหรือไม่ศิษย์รักของข้า ท่านจอมพลดาวภัยพิบัติถูกพวกมารร้ายถล่มหายไปจริงหรือ พวกเขาถูกฆ่าได้ด้วยความแข็งแกร่งระดับนี้ จอมพลอย่างข้าก็คงจะไม่จำเป็นต้องออกโรงด้วยตัวเอง ศิษย์ของเต้าหมิงจือสวีไค สมแล้วที่เป็นอาจารย์ของข้า ทหารทุกนายฟังให้ดี จอมมารบนยอดเขาเซียนไพศาลไร้สิ้นสุด ได้ทำลายค่ายกลป้องกันประเทศของเรา วันนี้ในฐานะจอมพลจะสังหารจอมมารและปกป้องแผ่นดินของเราในนามขององค์จักรพรรดิสังหารจอมมาร